สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมสบายสบาย Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสมปินะครับหลังบ้านนะครับ หลังจากที่ บ่ได้ นะครับ เอาบรรยากาศหลังบ้านให้พี่น้องในเบื้องดนนะครับเนาะเพราะว่าค่าเฮ็ดแต่ช่วงนี้นะครับ นั่นครับผม โรงครัวครับผมเฮ็ดแต่โรงครัวยังบ่ทันแล้วนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมทำเองนะครับเฮ็ดจากไม้นะครับแล้วก็ เพิ่งได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพามาแวะ ดูในสวนนะครับ ผักหวานกับกรอกดินใส่ถุงกันยังบ่แล้วเลยครับผมไปเบิ่งกันครับว่า โอ้ต้นนี้เป็นเป็นหยังวะ อันนี้เป็น บักน้อยหนาบ่แม่นนะครับนี่เป็นทุเรียนเทศนะครับบักบักเขียบน้ำนะครับ อันนี้ กรอกถุงดินกันยังได้บ่หลายนะครับ เตรียม ที่เพาะชำนะครับ กลับมาเบิ่งนะครับ พี่น้องว่า ผักหวานที่ผมลงในคลิปก้อนๆนั่นนะครับ ที่ผมกาไว้นั้น เพิ่นยาวสำเร็จนะครับเนาะ เปิดเบิ่งกันนะครับเนาะ ครับผ่านไปเกือบสิบมื้อนะครับ ผมตั้งแต่ผมลงคลิปนั้นมานะครับ มาดูสิครับว่าเขาจะ งอกเท่าไหร่นะครับ โอ้โห แตกแล้วครับผม นะครับ เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งแค่อันหนึ่งนะครับ ลองดึงดูสิ โอ้นี่ครับเขางอกนะครับรากงอกนะครับ ผม เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ อ่านะครับน่าจะแตกเกือบหมดนะครับ ผมแตก แตกรากงอกออกเกือบหมดแล้วนะครับ ผมตัวนี้ ชุดนี้สามร้อยเจ็ดสิบสี่เม็ดนะครับ ที่เคยลงให้ดูเดี๋ยวทุกอีกชั้นหนึ่งครับผม โอ้ตัวนี้ก็สวยงามครับดูสิครับท่านผู้ชม เอ้าตัวนี้คือยาวเนี่ยมีหอยพร้อมอี ตัวนี้คือดันขึ้นมาสูงเนาะนะ โอ้มันลงไม่ได้หรือไงอย่างนี้ โอ้นี่ครับผม อันนี้คือคือรากของเขานะครับเด้อจะได้ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะไปใส่นะครับ เอาไป นะครับ ไปใส่ใน ถุงดำที่ได้กรอกดินไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับ ตอนนี้มะนาว มะนาวนะครับ ตอนนี้ปลูกลงดินนะครับ ที่ให้เคยให้ท่านผู้ชมได้ดู ในคลิปผ่านๆมานะครับ ดกด้วยครับผมนี่ครับ ดกครับลูกดก เห็นไหมครับ อันนี้เป็นสวนหลังบ้านนะครับเด้อนะครับ อยู่หลังบ้านพื้นที่ก็บ่หลายปานใด ฝั่งนั้นก็จะเป็นเล้าไก่นะครับเล้าไก่พันธุ์ไข่นะครับไข่อย่างเดียว สิบกว่าตัวนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็น นะครับยุ้งข้าวนะครับเสบียงของครอบครัวเฮานะครับ ก็มีเขาอยู่ปีละสามสี่ตันนะครับ ก็พอจะได้กินนะครับใน ในครัวเรือนนะครับ อันนั้นผมเฮ็ด นะครับท่านผู้ชมดูก็คือ ทำเป็น อ่าโรงครัวนะครับแล้วก็เป็นหมองนั่งเล่นยามตะแลงนะครับกินข้าว ซึ่งแยกออกมาจาก นะครับแยกออกมาจากบ้านหลังใหญ่เลยครับผมนะคือบ้านหลังใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นที่ว่างนะครับ แล้วก็ทำเป็นโรงครัวนะครับอันนี้ก็เป็นที่จอดรถจักรยานจอด รถไถมอไซค์นะครับ นี่เป็นยุ้งข้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ยืนอยู่นี่ก็จะเป็นสวนนะครับหลังบ้านนะครับ ไก่แบบนี้ครับมาเบิ่งไก่ ไก่ก็ให้ดูหลายคลิปเลยนะครับ ช่วงนี้ก็มีการนะครับต่อ นะครับว่าจะนำมาลงอีกสัก สิบตัวนะครับ เพราะช่วงนี้ อากาศจะร้อนนะครับช่วงนี้ร้อนมากเลยนะครับที่อีสาน อ่านี่นะครับ ของเล่นใหม่นะครับผมเดี๋ยวพาไปดู ของเล่นใหม่ครับพี่น้อง มันคืออย่างครับมาเบิ่งไกลๆครับผม นะครับอันนี้คือขุดบ่อนะครับ ขุดบ่อจะเอาผายางมาลงเช็ดบ่อเลี้ยงปลานะครับ มาเบิ่งไกลๆครับผม อันนี้จะเลี้ยงปลานะครับจะเอาปลาอย่างไรมาลงเมืองกันครับผมขุดไว้สักก่อนนะครับ เพื่ออยากให้เป็นหลังบ้านในโซนนี้ก็จะให้เป็น เหมือนกับซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับคือแหล่งอาหารของเราของครอบครัวเรานะครับ มีต้นไม้มีนะครับเล้าไก่ มีบ่อปลานะครับ มีสิ่งที่มัน นะครับกินได้นะครับต่อไปก็จะปลูกผักปลูกอะไรก็ นะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็อากาศร้อนแห้งครับผมร้อนคักครับผมอยู่อ่า บ้านอีสานตอนนี้นะครับฝนก็บ่ค่อยตกเลยครับผมจะให้ตกอยู่ นะครับ มื้อนี้ก็ร้อนนะครับผมอันนี้เป็นกองฟืนนะครับฟืน เป็นเสบียงอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเตาแก๊สเราใช้ไหมก็ใช้แต่หน้าฝนนะครับหน้าแล้งพอหาได้เราก็จะเอาไม้ฟืนไม้แห้งที่อยู่ตามหัวไร่ปลายนานะครับที่สวนก็เอามาทำ เป็นเชื้อเพลิงนะครับ ให้มันดูบรรยากาศนะครับเด้อบรรยากาศ อ่า บ้านนอกเข้าช่วงนี้นะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับบ่ได้ไปไสนะครับผมก็อยู่ตะวนเวียนน้ำบ้านน้ำซองนี่นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นจะพาเด็กๆนะครับ มากรอกดินแล้วก็ จะนำ อ่า เม็ดผักหวานที่งอกรากแล้วมาลง ในถุงนะครับ ขออภัยนะครับ ผมที่ต้องพูดสลับกันบางทีก็ ผมคิดว่าบางคนก็ที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณ อ่า นะครับสำหรับที่เข้ามาชมติดตามนะครับ กับสบายสบาย Channel นะครับ อาจจะไม่หวือหวานะครับ แต่ว่าก็ ผมคิดว่าน่าจะมีสาระมีความรู้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า วิถีชีวิตแบบสบายๆแบบผมเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะให้ดูครับตัวนี้หลังบ้านหลังนี้ที่ผมเคยรีวิวไปว่าสร้างในงบแสนห้านะครับอันเป็นบ้านของพี่ชายนะครับ นะครับ เราจะมีพี่น้องกันอยู่สองคนนะครับ อันนี้เป็นบ้าน บ้านผมเองนะครับ อันนี้ก็บ้านพี่ชายกำลังก่อสร้างอยู่ แล้วก็ส่วนตรงนี้เราก็ทำด้วยกันนะครับ เป็นครอบครัว อ่า ของเราน่าจะเป็น บ้านเดียวมั้งที่ อ่าเย็นเย็นมาก็คือนั่งกินข้าวด้วยกันหกเจ็ดคนนะครับ เป็น ครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ พอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวเย็นๆนะครับ อ่า หรือว่าเสร็จจากภารกิจจะ มาพบกับพี่น้องอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ นะครับ ฝากบรรยากาศนะครับ สวนหลังบ้านสวนสัมมปินะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ รับชม เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่นะครับ ก่อนก่อนจากกันก็ขอนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดติดตาม นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสบายสบาย Channel นะครับผม สำหรับวันนี้สวนสมปินะครับขอกล่าวคำว่า อยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องมีเงินใส่ลำเรื่อมด้วยสวัสดีครับ